สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วเด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม ซึ่งก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามแล้วนะคะเด็กๆคะเกี่ยวกับเรื่องการมีส่วนร่วมนะคะตามกระบวนการประชาธิปไตย ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะเดี๋ยวเราไปดูแผนผังสาระการเรียนรู้กันก่อน นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยอันนี้เด็กๆน่าจะรู้แล้วนะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้ว เรื่องแรกนะคะที่เราจะมาทบทวนกันนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย ส่วนเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตย เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบกันดีกว่าเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์ถามว่า ข้อใดนะคะเป็นการปฏิบัติตามกระบวนการประชาธิปไตย ข้อใดนะคะเป็นการปฏิบัติตามกระบวนการประชาธิปไตย ถ้าเด็กๆยังจำคำตอบเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วได้นะคะเด็กๆจะสามารถทำข้อที่หนึ่งนี้ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะคือร่วมแสดงความคิดเห็นในการประชุม ข้อที่สองนะคะให้ผู้ที่ตนชอบเนี่ยเป็นคนตัดสินใจให้ ข้อที่สามสรุปข้อตกลงตามที่ตนเองเนี่ยพอใจ โอ้โหข้อที่หนึ่งนี้ง่ายมากนะคะไม่ยากเลย และครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่หนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะเฉลยข้อที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองข้อใดนะคะเป็นการปฏิบัติตามกระบวนการประชาธิปไตย ก็คือร่วมแสดงความคิดเห็นในการประชุม สำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีใครตอบถูกบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สองนะคะโจทย์ถามว่า นักเรียนนะคะควรเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในครอบครัวเนี่ยเรื่องใดมากที่สุด นักเรียนนะคะควรเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในครอบครัวเรื่องใดมากที่สุด หนึ่งนะคะการวางแผนรายรับรายจ่ายของครอบครัว สองนะคะการเสนอรายการอาหารในมื้อเย็น สามนะคะการเลือกช่างเพื่อนเพื่อนนะคะให้มาซ่อมแซมบ้าน โอ้โหโจทย์ข้อนี้ก็ง่ายมากนะคะไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนะคะนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สองกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สองแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สองนะคะก็คือข้อที่สองนั่นเอง นักเรียนนะคะควรเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในครอบครัวเนี่ยเรื่องใดมากที่สุด ก็คือการเสนอรายการอาหารในมื้อเย็นนะคะ มีใครตอบถูกครบสองข้อบ้างมีไหมคะเด็กๆคะอ่าเก่งมากค่ะสำหรับคนที่ตอบไม่ถูกครบทั้งสองข้อไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่สามกันเลยดีกว่า ข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่า การเลือกกิจกรรมในวันหยุดของครอบครัวนะคะ ควรเลือกกิจกรรมที่มีลักษณะอย่างไร การเลือกกิจกรรมนะคะ ในวันหยุดของครอบครัวเนี่ยควรเลือกกิจกรรมที่มีลักษณะอย่างไร เด็กๆยังจำคำตอบข้อที่สามนี้ได้อยู่ไหมคะ อ้าวครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะจำคำตอบข้อที่สามนี้ได้เนาะ หนึ่งนะคะ มีคนเห็นด้วยมาก สองนะคะ มีค่าใช้จ่ายน้อย สาม มีประโยชน์มาก โอ้โห ข้อนี้ง่ายมากนะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สามกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สามแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สามนะคะก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ การเลือกกิจกรรมในวันหยุดของครอบครัวนะคะ ควรเลือกกิจกรรมที่มีลักษณะอย่างไร ก็คือมีคนเห็นด้วยมาก ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ถามว่าลักษณะของครอบครัวในข้อใดเนี่ยที่สมาชิกนะคะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ลักษณะของครอบครัวนะคะ ในข้อใดที่สมาชิกนะคะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม หนึ่ง ครอบครัวที่มีการแบ่งงานกันทำ สอง ครอบครัวที่สมาชิกเนี่ยไม่พูดคุยกัน สาม นะคะ ครอบครัวที่สมาชิกต่างคนต่างอยู่ โอ้โห ข้อนี้ก็ง่ายมาก ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวครูฝนนับ หนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สี่กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สี่แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สี่นะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ลักษณะของครอบครัวในข้อใดเนี่ยที่สมาชิกนะคะ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ก็คือครอบครัวที่มีการแบ่งงานกันทำ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่ห้ากันต่อ ข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่า สิ่งใดสำคัญที่สุดในการตัดสินใจตามกระบวนการประชาธิปไตย สิ่งใดนะคะที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจนะคะตามกระบวนการประชาธิปไตย หนึ่ง การใช้เหตุผล สอง การใช้อารมณ์ สาม การใช้ประสบการณ์ โอ้โห ข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ และครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ เดี๋ยวครูฝนนับ หนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปดูเฉลยข้อที่ห้ากันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่ห้าแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ สิ่งใดนะคะสำคัญที่สุดในการตัดสินใจตามกระบวนการประชาธิปไตย ก็คือการใช้เหตุผล ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่หกกันต่อเลย ข้อที่หกนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดนะคะ เป็นการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยในห้องเรียน อันนี้โจทย์ก็ถามว่าข้อใดนะคะ เป็นการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยในห้องเรียน เด็กๆยังจำคำตอบข้อที่หกข้อนี้ได้อยู่หรือเปล่าคะ อ่า ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะจำคำตอบข้อที่หกนี้ได้เนาะ หนึ่งนะคะ ก็คือการเลือกซื้ออาหาร สองนะคะ การเลือกประธานนักเรียน สามนะคะ การเลือกหัวหน้าห้องเรียน เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่หกกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หกแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่หกกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่หกนะคะก็คือข้อที่สามนั่นเอง ข้อใดนะคะเป็นการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยในห้องเรียนก็คือการเลือกหัวหน้าห้องเรียน สำหรับข้อที่หกนี้มีใครตอบถูกบ้าง มีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปต่อกันข้อที่เจ็ดกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์ถามว่า นักเรียนนะคะควรเลือกหัวหน้าห้องเรียนเนี่ยโดยใช้เหตุผลใด นักเรียนนะคะควรเลือกหัวหน้าห้องเรียนเนี่ยโดยใช้เหตุผลใด หนึ่ง มีฐานะร่ำรวย สอง มีความเป็นผู้นำ สาม นะคะ มีรูปร่างหน้าตาดี ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะมีคำตอบข้อที่เจ็ดอยู่ในใจแล้วเนาะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปดูคำตอบข้อที่เจ็ดกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่เจ็ดแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่เจ็ดกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่เจ็ดนะคะก็คือข้อที่สองนั่นเอง นักเรียนนะคะควรเลือกหัวหน้าห้องเรียนโดยใช้เหตุผลใดก็คือมีความเป็นผู้นำ อันนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปต่อกันข้อที่แปดกันเลยดีกว่า ข้อที่แปดนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับการเลือกประธานนักเรียน ข้อใดนะคะ กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกประธานนักเรียน หนึ่ง ครูเป็นผู้เลือกประธานนักเรียน สอง นะคะ สามารถเลือกได้จนกว่าทุกคนเนี่ยจะพอใจ สาม ทุกคนเนี่ยจะมีคะแนนเสียงคนละหนึ่งคะแนนเท่ากัน โอ้โห โจทย์ข้อนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะจำคำตอบข้อที่แปด ได้ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปเฉลยข้อที่แปดกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆพร้อมที่จะดูเฉลยข้อที่แปดแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่แปดกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่แปดนะคะก็คือข้อที่สามนั่นเอง ข้อใดนะคะกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกประธานนักเรียน ก็คือทุกคนเนี่ยจะมีคะแนนเสียงคนละหนึ่งคะแนนเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูข้อที่เก้ากันต่อเลย ข้อที่เก้านะคะ โจทย์ถามว่าการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ตามกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยในข้อใดถูกต้อง การมีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยตามกระบวนการประชาธิปไตยในข้อใดนะคะ ถูกต้อง หนึ่ง เลือกหัวหน้าห้องเรียนที่แจกขนมให้ สอง เลือกประธานชมรมที่ตนเองเนี่ยรู้จัก สาม นะคะ เลือกประธานนักเรียนที่มีความรับผิดชอบ อือหือ ข้อนี้ง่ายจริงๆค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปดูเฉลยข้อที่เก้ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่เก้าแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่เก้าพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่เก้านะคะก็คือข้อที่สามนั่นเอง การมีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจกรรมของโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยในข้อใดถูกต้องก็คือเลือกประธานนักเรียนนะคะที่มีความรับผิดชอบ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ นั่นก็คือข้อที่สิบ ข้อที่สิบนะคะ โจทย์ถามว่าการมีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยก่อให้เกิดผลอย่างไร การที่เรานะคะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ก่อให้เกิดผลอย่างไร หนึ่ง ทุกคนยอมรับผลการตัดสินใจ สอง นะคะ เกิดการแบ่งแยกกันเป็นฝ่าย สาม เกิดความขัดแย้งกัน โอ้โห ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลาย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 คนนะคะ น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ แล้วครูฝนจะเน้นย้ำทำไมคำว่าหลายหลายหลายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สิบกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สิบแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สิบกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สิบนะคะก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ก่อให้เกิดผลอย่างไรก็คือทุกคนเนี่ยยอมรับผลการตัดสินใจ มีใครทำถูกครบทั้งสิบข้อแล้วบ้างมีไหมคะเด็กคะ อ่าเก่งมากค่ะสำหรับคนที่ทำไม่ถูกครบทั้งสิบข้อไม่เป็นไรเด็กๆสามารถทำแบบทดสอบย้อนหลังได้นะคะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะว่าเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูฝนได้มอบหมายงานอะไรให้เด็กๆได้กลับไปทำกัน อ่ะเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะครูมอบหมายงานนะคะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนใช่ไหมคะซึ่งอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่คะเด็กๆคะ หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะสำหรับคนที่ไม่มีหนังสือเรียนนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนนะคะครูฝนจะมาให้เด็กๆเนี่ยได้กลับมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่การทบทวนเนื้อหาบทเรียนแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวกับความหมายของคำว่าประชาธิปไตยกัน เด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ประชาธิปไตยคืออะไรคะเด็กๆคะ อ่า ประชาธิปไตยนะคะก็คือการปกครองนะคะที่ยอมรับความคิดเห็นที่มีเหตุผลของสมาชิกส่วนใหญ่เป็นหลักนะคะ และก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกส่วนน้อยด้วย อันนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะ เด็กๆไม่ต้องจดนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูการมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตยกัน การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในครอบครัวนะคะ ตามกระบวนการประชาธิปไตย ก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับครอบครัว โดยยึดหลักประชาธิปไตย และนี่นะคะก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย รูปภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับการแบ่งหน้าที่กันในครอบครัว รูปภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมนะคะ แสดงความคิดเห็น และรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัว และนี่ก็คือการมีส่วนร่วมในโรงเรียนนะคะ ตามกระบวนการประชาธิปไตย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในโรงเรียนนะคะ ตามกระบวนการประชาธิปไตย และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ สมาชิกในห้องเรียนเนี่ยสามารถนะคะ เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆร่วมกันได้ และนี่นะคะก็คือสมาชิกในโรงเรียนนะคะ ทุกคนเนี่ยหรือตัวแทนนะคะจะต้องมีส่วนร่วมในการประชุมเพื่อทำกิจกรรมของโรงเรียนร่วมกัน สำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูฝนก็อยากจะฝากให้เด็กๆเนี่ยได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนในคลิปวิดีโอที่แล้ว แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้มานะคะ และอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะเด็กๆค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดนะคะครูขอเน้นย้ำว่าอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ในหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนนะคะครูฝนจะให้เด็กๆเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย